โซเชียลถล่มส่อแววคุกคามทางเพศ แพทนาฟแซวศิลปินรุ่นน้องเห็นแล้วเสียว โซเชียลถล่มยับส่อแววคุกคามทางเพศ แพทณปภา นาฟฉัตรนันท์แซวศิลปินรุ่นน้อง เจ็ดแปดเก้า เดบิวต์กรุ๊ปเห็นแล้วเสียวแฟนคลับเรียกร้องให้ออกมาขอโทษ วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกหก จากกรณีคุณแม่ลูกหนึ่งสุดสตรอง แพทณปภาและหลานสาวสุดสวยสุดแซ่บนาฟฉัตรนันท์ที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการแฉ ซึ่งมีพิธีกรรายการมดดำคชาภา ดีเจดาดา และดีเจเชาเชา โดยสองพี่น้องสายแซบแพทและนาฟได้มาให้สัมภาษณ์แฉเรื่องผู้ชายของกันและกัน โดยในวันเดียวกันก็มีศิลปินรุ่นน้องอย่าง เจ็ดแปดเก้า เดบิวต์กรุ๊ป ซึ่งมีสมาชิกทั้ง สิบสอง คนของ เจ็ดแปดเก้า เดบิวต์กรุ๊ป ได้แก่อารันพศวี ศรีอุโนไทย มาร์กิจ กัญจนาทิพย์ ขุนพลปองพล ปัญญามิตร ฮาร์ทชุติวัฒน์จันเคน จินวุคคิม ไทยชยานนท์ภาคถิน เน็กณัฐกิจแช่มดารา ภูทัชชัย ลิ้มปัญญากุล คอปเปอร์เดชาวัฒน์ พงเดชาพิพัฒน์ เอเออชิรกร สุวิยะเสถียร จังทีบุญเสริมสุวงศ์ และพีมวสุพล พรพนานุรักษ์มาให้สัมภาษณ์ด้วยเช่นกัน ดูเหมือนการสัมภาษณ์นี้จะผ่านไปด้วยดี ทว่ากลับมีบางช่วงบางตอนที่ทำเอาไฟลุกดราม่าเดือดร้อนแรงเมื่อผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์หรือ X รายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปวินาทีที่แพทและนับได้มีการพูดแซวศิลปินรุ่นน้อง เจ็ดแปดเก้า เดบิวต์กรุ๊ป โดยระหว่างที่นั่งอยู่ทั้งแพทและนับก็มีการพูดจาหยอกล้อศิลปินรุ่นน้อง เช่นโสดพร้อมทำท่าโบกไม้โบกมือ ทั้งยังมีบางช่วงที่พูดจาแซวอายุเหล่าบรรดาศิลปินรุ่นน้องว่า อันนี้น่าจะเด็กไป อันนี้น่าจะคุกคุกคุก แต่สิ่งที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับกระหน่ำดราม่าคือจังหวะที่สาวนาฟพูดว่า เห็นแล้วเสียว ซึ่งชาวเน็ตมองว่าการพูดจาแซวเช่นนี้นับเป็นการคุกคามทางเพศ หากสลับเป็นผู้ชายพูดคงจะมีดราม่าหนักไปแล้ว ทั้งยังเสริมว่าสมาชิกในวงหลายคนก็ยังไม่การบรรลุนิติภาวะอีกด้วย พร้อมจวกยับไปถึงวงการบันเทิงว่าทำไมถึงยังคงวนเวียนกับการเล่นมุกตลกแซวเชิงคุกคามทางเพศอยู่แบบนี้ มุกแบบนี้ควรหมดไปได้แล้ว นี่นะหรอตัวอย่างที่ดี นอกจากนี้ยังมีบรรดาแฟนคลับที่เรียกร้องให้แพทและนาฟออกมายอมรับและแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการขอโทษต่อการกระทำตนเองอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวจะจบลงอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ